ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Bikertalk อยู่กับผมโพลี่อีกแล้วนะครับ ในช่วงอ่าสิ้นเดือนนะครับของเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ทาง Kawasaki ในหลายๆที่ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเริ่มได้มีการทยอยนะครับ ส่งมอบตัวรถ ZX25R ถึงมือผู้ใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลายๆคนก็อาจจะได้รับรถมานะครับ มีการขับขี่ทดสอบมากันระหว่างศูนย์มาถึงบ้านแล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ยนะครับเราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องนะฮะเกี่ยวกับการรับรถกันนะครับ วันนี้เนี่ยผมนะฮะมีข้อมูลข้อมูลหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอ่าข้อมูลเกี่ยวกับตัว อ่าค่า Service Maintenance นะครับของเจ้าตัวรถ ZX25R นะครับว่ามันมีข้อมูลมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับค่าบำรุงรักษาบริการต่างๆนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมาพูดถึงแค่ตัว ZX25R อย่างเดียวนะครับ วันนี้เนี่ยจะลองนะครับเอาข้อมูลของ ตัว รถ Big Bike นะครับอย่าง ตัว CBR นะครับ หกห้าศูนย์ อาร์ มาเทียบนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ CBR หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ตารางที่ผมเอามาเนี่ยมันเป็นนะของ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ กับ ตัวรหัส F ก่อนหน้านี้เนี่ย จริงๆแล้วมัน มันมีค่า Service Maintenance ที่ไม่ได้ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ อ่ายังใช้มายังนำมาใช้ในการอ้างอิงได้อยู่นะครับ อาจจะมีคลาดเคลื่อนกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวรหัส R หรือตัวใหม่อาจจะมีแพงขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ ส่วนนะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะครับ โดยรูปที่ผมกำลังขึ้นอยู่นี้นะครับ ฝั่งทางซ้ายมือนะครับจะเป็นของรุ่นตระกูล หกห้าศูนย์ นะครับ สี่สูบของ Honda นะฮะ ในรูปสังเกตว่ามันจะเป็น นะครับ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นั่นเองนะครับ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ก็คือเป็นตัวเก่านะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีค่าบำรุงรักษาหลายๆอย่างที่ เรียกได้ว่าแทบจะเท่ากับตัวใหม่เลยนะครับ ส่วนทางขวามือเป็นนะครับ ZX25R นะ สังเกตได้ว่าข้างบนเนี่ยจะมีเขียนว่ารุ่นนะครับ ZX25R ปี สองพันยี่สิบ นะครับ มีรหัส ZX สองร้อยห้าสิบ จี เอ็ม เอฟ อะไรก็ว่าไปนะครับ ทีนี้ในข้อมูลตัวนี้เนี่ยผมต้องขอขอบคุณนะครับ พี่ไผ่ซ่าเลสซิ่งก่อนนะครับ ที่อ่ามีการนำข้อมูลตัวนี้มาลงให้นะครับ ทีนี้เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ตัดสินใจได้ถูกเนาะ เวลาไปซื้อตัวรถจะได้แบบ คือเราไม่ได้ซื้อรถมาแค่ขี่อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ซื้อมาแค่ผ่อนไปให้มันหมดนะครับ ซื้อรถนะฮะ เราจะต้องมีการบำรุงรักษาตัวรถด้วยนะครับ ไม่ใช่คิดแต่ว่าสักแต่จะขี่อย่างเดียวนะครับ ถ้าเราไม่ดูแลรักษาตัวรถตัวรถก็นะจะเสื่อมสภาพไวนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูค่า service นะครับ ดูค่า service แล้วนะฮะ หลายๆคนเห็นตารางแล้วอุ้ยมันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมี นะครับฝั่งซ้ายเขาจะมีบอกว่ามีรายการอะไรบ้างนะครับมีกรองน้ำมันเครื่องมีแหวนรองนะครับแหวนรองถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะโอลิง นะครับ ประเก็นฝาครอบลูกสูบนะครับประเก็นน้ำมัน อ่าประเก็นหัวเทียนอะไรก็ว่าไปกรองอากาศนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสองรุ่นนี้นะครับมันมันแตกต่างกันยังไงนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่า ZX25R เป็นรถสี่สูบเรียงเหมือนกับ ซี บี หรือ CBR หกห้าศูนย์ เอฟ หรือ R นะครับเป็นสี่สูบเรียงเหมือนกันนะครับแต่ว่า CC เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะต่างกันในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่า ZX25R เนี่ย CC เขาจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ CC ตามชื่อนะครับส่วนตัวตระกูลหกห้าศูนย์นะครับก็เป็นสี่สูบเรียงหกร้อยห้าสิบ CC นั่นเองนะครับ อ่าทีนี้เนี่ยก็หนึ่งคือ CC ต่างกันแล้วนะครับแน่นอนแหละขนาดกระบอกสูบมันก็ต้องต่างกันตามตาม CC จริงไหมเครื่องตัวหกห้าศูนย์มันก็ต้องใหญ่กว่าเครื่อง ZX25R นะครับแต่ทีนี้เนี่ยก็ อ่าดูจากค่าบริการต่างๆแล้วมันก็มีการแบบเอ้ยมันมันมีนิดนึงนะที่แบบเฮ้ย มันแทบจะเท่ากันแล้วนะครับทำไมรถสองร้อยห้าสิบ ซี ซี มันถึงแบบมีอัตราค่าบริการที่ใกล้เคียงกับรถหกร้อยห้าสิบ ซี ซี ขนาดนี้นะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ เริ่มจากนะฮะ ช่องแรกสุดนะครับช่องแรกสุดจะเห็นว่ามันจะเป็นช่องที่เขียนว่า หนึ่งพัน เห็นไหม หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน ตัวนี้เนี่ยเป็นช่องที่ทุกคนเนี่ยจะต้องมาเช็คอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือช่วงระยะเวลา run in นะครับก็คือ หนึ่งพัน กิโลเมตรนั่นเองนะครับ หนึ่งพัน กิโลเมตรของ นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัวเล็กก่อนนะตัวเล็กก่อนนะก็คือ ZX25R คือทางตารางทางขวามือนะครับเขียวๆเนี่ย ตัว หนึ่งพัน กิโล แรกนะครับ ZX25R นะครับจะมีการ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทั้งหมดสามรายการนั่นเองนะฮะส่วนตัว ซี บี อาร์ นะครับหรือ ซี บี ตระกูลหกห้าศูนย์แล้วกันผมขอเรียกว่าตระกูลหกห้าศูนย์นะ จะมีการเปลี่ยนนะครับ ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่สอง หลักๆก็คือสองอย่างนะครับอันนี้สาม ZX25R สามอย่าง CBR หกห้าศูนย์นะครับหรือ ซี บี หกห้าศูนย์เนี่ยสองอย่างนั่นเองนะครับ ZX25R เปลี่ยนอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะน้ำมันเครื่อง แล้วก็ อ่าแน่นอนแหละว่าน้ำมันเครื่องของ ZX25R ก็ต้องเป็นน้ำมันเครื่องที่เกรดมันก็ต้องดีกว่ารถสองร้อยห้าสิบ ซี ซี ทั่วไปเนาะเพราะว่า รถเขาเนี่ยใช้เครื่องยนต์ถึง ถึงขั้นแบบว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รอบก็ต้องเป็นอะไรที่ มันต้องทนทานทนความร้อนนิดหนึ่งนะครับแต่ทีนี้ดูจากน้ำมันเครื่องแล้วก็ราคาก็ ไม่ได้ หฤโหด จนเกินไปขนาดนั้นนะครับเมื่อเทียบกับรถที่ต้องใช้รอบเครื่องสูงๆนะครับทีนี้มาดูที่ ตระกูลหกห้าศูนย์นะฮะสี่สูบนะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ย จะเปลี่ยนทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อย เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ของของ ZX สองห้า อาร์ จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบสาม บาทนะครับ ก็ต่างกัน เกือบเกือบห้าร้อยนะฮะ ต่างกันเกือบเกือบห้าร้อย แน่นอนเพราะว่าตัว ซี บี อาร์ นะครับ ต้องต้องใช้น้ำมันหลายลิตรมากกว่านั่นเองนะครับ คือคือเครื่องเขาใหญ่กว่านั่นแหละนะฮะ ทีนี้ลำดับที่สองนะครับก็คือกรองน้ำมันเครื่องนะฮะ ZX สองห้า อาร์ อยู่ที่ราคา สองร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะครับ ส่วน CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ก็อยู่ที่ สี่ร้อยสิบห้า บาท แล้วก็ตามขนาดความใหญ่ของเครื่องนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยของ ซี บี อาร์ ก็หมดแล้วนะครับ ส่วน ZX สองห้า อาร์ ก็มีเปลี่ยนแหวนรองนะครับ แหวนรองถ่ายน้ำมันเครื่องอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือ สิบสอง บาทนะฮะ สิบสอง บาท ทีนี้เนี่ยนะครับสอง สองอย่างเนี่ยสองคันนี้เนี่ยแน่นอนสิ่งที่ต้องเหมือนกันนะครับ ทุกรถทุกๆรุ่นแหละสิ่งที่เหมือนกันก็คือค่าแรงนะฮะ ค่าแรงช่างนะครับ ZX สองห้า อาร์ มีค่าแรงที่ สามร้อย บาท แล้วก็ ตัว หกห้าศูนย์ เนี่ยก็มีค่าแรงที่ สามร้อย บาทเท่ากันนะครับ ใน หนึ่งพัน กิโลพอสรุปรวมทุกอย่างแล้วนะฮะ ตัว ZX สองห้า อาร์ จะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง บาทนั่นเองนะครับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง บาท ส่วน ZX เอ้ย ส่วน โทษทีครับ ส่วน ซี บี ตระกูล ซี บี ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ จริงๆไม่ถึงนะ จริงๆไม่ถึงนะครับ จริงๆไม่ถึง ก็แล้วแต่ไปจะอยู่ บางคนอาจจะ บาง บาง มันแล้วแต่ที่จริงๆนะครับ บางที่อาจจะเปลี่ยน สองพัน นิดๆก็มีนะครับ อาจจะเปลี่ยน สองพัน นิดๆก็มี นะฮะ ก็ มาต่อกันที่ อ่า ช่องที่สองนะครับ ช่องที่สองคือ หกพัน กิโลนะครับ ก็มี หกพัน กิโลเท่ากันเนาะนะ แต่ว่า อ่า ตัว ZX สองห้า อาร์ เนี่ยจะเปลี่ยน สองอย่างนะครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ จะไม่มีการเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ จะไม่มีการเปลี่ยนอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่า อ่า หกพัน โลเนี่ยเข้ามาเช็คก็จริง แต่เหมือนกับเข้ามาเช็คว่ารถมีปัญหาหรือเปล่านะครับ มีอะไรรั่วซึมไหม ถ้ามีก็จะทำเรื่องเปลี่ยนหรือทำเรื่องบำรุงรักษาอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็คือเสียค่าแรงแค่ สามร้อย บาทนะครับ รวมภาษีภาษีแล้วก็จะตกที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนั่นเองนะครับ ทีนี้ส่วน ZX สองห้า อาร์ นะ จะเปลี่ยนสองอย่างคือน้ำมันเครื่องอีกแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวแหวนรองน้ำ อ่า แหวนรองถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็เปลี่ยนสองอย่างเนาะ น้ำมันเครื่องก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ หนึ่งพันแปดสิบสาม บาทนะ แล้วก็แหวนรองก็ สิบสอง บาทนะครับ ถ้าสังเกตดูตารางเนี่ย จะเห็นได้ว่า ตัว ZX สองห้า อาร์ ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องถี่กว่า เพราะอะไร เพราะว่าเป็นรถที่ใช้รอบเครื่องสูงมากๆเลยนะครับ สูงมากๆ ตัวตระกูล หกห้าศูนย์ นะครับ ปัจจุบันนี้มันใช้ได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน รอบนะฮะ ตัวนี้มันนี่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รอบนะครับ มากกว่า ห้าพัน รอบ แน่นอนต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง บ่อยกว่าอยู่แล้วนะครับ เบ็ดเสร็จนะครับ รวมค่าแรงนะฮะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาทนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยมาถึง หนึ่งหมื่นสองพัน โลแล้วนะครับ จริงๆ หนึ่งหมื่นสองพัน โลเนี่ยมันก็เป็นการเช็คแบบ เริ่มจะเป็นเช็คเช็คใหญ่แล้วนะครับ เช็คระยะแบบรอบรอบใหญ่แล้วนะฮะ ก็ สองคันนี้ก็ต้องเช็ค หนึ่งหมื่นสองพัน โลเหมือนกันนะครับ โดยเรามาเริ่มที่ ZX สองห้า อาร์ ก่อนนะฮะ ZX สองห้า อาร์ เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปด หนึ่งพันแปดสิบสาม บาทนะครับ ก็คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกแล้วนะครับ กรองน้ำมันเครื่องอีก สองร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะครับ แหวนรอง สิบสอง บาทนะฮะ ทีนี้เนี่ยเขามาต้องมาเปลี่ยน O-ring นะครับ ก็คือ O-ring ฝาครอบลูกสูบด้วยนะฮะ อันนี้คือต้องเปลี่ยนเพราะว่าใช้รอบเครื่องเยอะไง เออก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ ประเก็นฝาครอบอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ O-ring เออ O-ring อยู่ที่ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ ประเก็นนะฮะ ประเก็นฝาครอบก็อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ แล้วก็ประเก็นหัวเทียนอีกนะฮะ อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ บาท แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียน สี่ ตัวเพราะ สี่ สูบนะครับ หัวเทียนเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก บาทนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูที่ฝั่ง Honda นะฮะ ซี บี ตระกูล หกห้าศูนย์ นะครับ ซี บี ซี บี อาร์ นะครับ เปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องแล้วก็ไส้กรองเท่านั้นนะครับ ใน หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะครับ ก็น้ำมันเครื่องก็ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะ ส่วนกรองก็ สี่ร้อยสิบห้า บาทนะครับ รวมค่าแรง รวมภาษีอะไรแล้วก็ตกอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วน ZX สองห้า อาร์ เนี่ย เปลี่ยนหลายอย่างนะครับ ค่าช่าง ค่าบริการนะครับ ค่าช่างตอนนี้ก็จะ ตรงนี้ก็จะแพงกว่า เพราะว่าใช้เวลาเปลี่ยนเยอะกว่านะครับ ก็ค่าช่างของ ZX สองห้า อาร์ ก็จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ บวกค่าอะไหล่บริการภาษีอะไรต่างๆ แล้วก็จะตกอยู่ที่ หกพันห้าร้อยสาม บาทนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเยอะกว่านะครับ เยอะกว่า ทีนี้รอบต่อไปรอบ หมื่นแปดพัน รอบนะฮะ เอ้ย หมื่นแปดพัน กิโล เออ พูดผิดนะครับ ตัว ZX สองห้า อาร์ เนี่ยเป็นรอบที่เปลี่ยนอะไรไม่เยอะนะครับ เปลี่ยนอะไรไม่เยอะ ส่วน ซี บี ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ ก็เปลี่ยนอะไรไม่เยอะเหมือนกันนะครับ เขายังไม่ใช่รอบแบบ อ่า รอบใหญ่ขนาดนั้นนะครับ ZX สองห้า อาร์ นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกแล้วนะครับ แน่นอนนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนแหวนรองน้ำมันเครื่องอีกแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเขามีการเปลี่ยนกรองอากาศเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ตอน หนึ่งหมื่นแปดพัน รอบเนี่ยจะต้องเปลี่ยนกรองอากาศด้วยนะครับ ก็รวมค่าแรงช่าง ค่าแรงรอบนี้จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ รวมค่าแรงช่างภาษีอะไรแล้วก็จะตกอยู่ที่ สองพันยี่สิบเก้า บาทนะครับ ส่วน Honda เนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพัน รอบก็เปลี่ยนกรองอากาศเหมือนกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเบรกด้วยนะฮะ น้ำมันเบรก แต่ทีนี้เนี่ยราคาน้ำมันเบรกกับกรองอากาศ ผมว่ามันน่าจะมีราคาที่สูงขึ้น เพราะว่า ตัวกรองอากาศของ รหัส R ตัวใหม่เนี่ย หกห้าศูนย์ อาร์ เนี่ย น่าจะใช้กรองอากาศที่เป็นแบบแบบที่ดีขึ้นนะครับ เห็นว่าปรับเรื่องกรองอากาศด้วยนะ แล้วก็ตัวน้ำตัวเบรกเนี่ยมีการเปลี่ยนจากอ่า เป็นสูบที่เป็นแบบ Accel อ่ะเป็นเป็น radial แล้วนะครับ เพราะว่าเอเพื่อความหนึบในการเบรกนะ ผมว่าน่าจะมีราคาที่เพิ่มขึ้นกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็เปลี่ยนแค่สองอย่างนะครับ รวมค่าช่างค่าแรงนะครับ ค่าแรงครั้งนี้เนี่ยจะหกร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับสำหรับตัว หกห้าศูนย์นะฮะ รวมภาษีอะไรแล้วจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า บาทนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าถูกกว่านะครับ ทีนี้มาที่เช็คระยะรอบใหญ่รอบใหญ่จริงๆนะครับ รอบใหญ่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือ สองหมื่นสี่พัน กิโล อ่า ฝั่ง ZX สองห้า อาร์ ก็มีเปลี่ยนอะไรเพียบเลยนะครับ ฝั่ง หกห้าศูนย์ ก็เปลี่ยนอะไรเพียบเหมือนกันนะครับ ทีนี้นำมาดูที่หกเอที่นี้มาดูที่ ZX สองห้า อาร์ ก่อนนะฮะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเหมือนเดิมนะครับ กรองน้ำมันเครื่องนะฮะ เปลี่ยน แหวนรองนะครับ เปลี่ยน O-ring ฝาครอบอ่า O-ring ฝาครอบลูกสูบก็เปลี่ยนอีกนะครับ เพราะว่ามันใช้งานหนักนะฮะ ประเก็นเปลี่ยน ประเก็นหัวเทียน เปลี่ยน หัวเทียน เปลี่ยนนะครับ แล้วก็มีกรองน้ำมันเชื้อเพลิง อันนี้มีเพิ่มมาก็คือ เปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิง แปดร้อยสี่สิบ บาท แล้วก็น้ำมันเบรกนะครับ น้ำมันเบรกเนี่ยของ ZX สองห้า อาร์ มาเปลี่ยนทีนึงตัวตอน สองหมื่นสี่พัน กิโลเลยนะครับ ก็ถือว่า สองหมื่นสี่พัน กิโลกับรถสไตล์นี้ที่แบบว่าอาจจะไม่ได้เอามาขับทั้งวี่ทั้งวันก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ก็มาเปลี่ยนน้ำน้ำมันเบรกตอน สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายของของช่างรอบนี้เนี่ยก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ เพราะว่าใช้เวลาทำนานพอสมควรเลยนะครับ ตกเบ็ดเสร็จแล้วนะครับอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบหก บาทนั่นเองนะครับ กับรถ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ทีนี้มาดูที่ตระกูล หกห้าศูนย์ นะครับ เปลี่ยนหัวเทียนนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ สี่ตัวเหมือนกันนะฮะ ถ้าเทียบกันราคานะครับ หัวเทียนของ ZX สองห้า อาร์ กับ R เนี่ยแพงกว่านะครับ แพงกว่า หกร้อย กว่าบาทเลยนะฮะ เพราะว่าอะไรนะครับ เฮ้ยทำไมรถ ซี ซี น้อยกว่ามันแพงกว่าวะ เพราะว่า เขาจะต้องใช้กับเครื่องยนต์ที่มันมีความร้อนสะสมสูงกว่านะครับ ถึงเครื่องจะเล็กกว่า แต่ว่าการจุดระเบิดเนี่ยที่มันถี่กว่าเนี่ย แน่นอน หนึ่ง นาทีจุด สองหมื่น เอ้ย จุดนาที หนึ่ง นาทีเนี่ยจุด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รอบ มันก็ต้องมีความร้อนสะสมที่มากกว่า หนึ่ง นาทีจุด หนึ่งหมื่นสองพัน รอบแน่นอนนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีไม่ได้มีใครแบบ แบบบิด ไอ้สุดรอบตลอดอยู่แล้วนะฮะแน่นอนนะครับ แต่ก็เปลี่ยนไว้เพื่อความชัวร์นะครับ เพราะว่ารถจะได้อยู่ได้กับเราได้นานขึ้นนะฮะ ทีนี้เปลี่ยนหัวเทียนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ น้ำมันเครื่องนะฮะเหมือนเดิม หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แล้วก็ไส้กรองน้ำมันเครื่องเนี่ย สี่ร้อยสิบห้า บาทนะครับ เปลี่ยนแค่นี้นะฮะสามอย่างกับเช็คระยะรอบใหญ่นะครับ ตกเบ็ดเสร็จทั้งหมดแล้วนะฮะรวมค่าช่างนะครับ ค่าแรงรอบนี้เนี่ย สองพัน กว่าบาทเลยนะ เพราะว่าต้องอ่าเปลี่ยนหัวเทียนนะครับก็ต้องรื้อเครื่องอะไรก็ว่าไปนะครับ เปลี่ยน สองพัน กว่าบาทนะฮะ ก็รวมตกตกเบ็ดเสร็จรวมภาษีแล้วก็อยู่ที่ หก พันสามร้อย ห้าสิบหก บาทนั่นเองนะครับ ถ้าเทียบราคาแล้วนะครับ รู้สึกได้ว่าแพงตัว สองร้อยห้าสิบ ซีซี ก็แพงกว่านะฮะ แต่ว่า นั่นแหละนะครับ ก็ไม่ได้แพงกว่ากันขนาดนั้นนะ แต่ถ้าเทียบกับ ซี ซี ของรถแล้วก็อาจจะมีแบบนิดนึงที่แบบค่าบริการมันค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้เช็ครอบถัดไปเนี่ย เป็นรอบของ สามหมื่น รอบเหมือนกันนะครับ สามหมื่น รอบเนี่ย ZX25R ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแหวนรองแค่นั้นนะครับ สองอย่าง รวมค่าแรง สามร้อย ก็เป็น หนึ่งพัน สามร้อยเก้าสิบห้า บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็ฝั่ง หกห้าศูนย์ นะครับ ก็เปลี่ยนแค่น้ำหล่อเย็นนะครับ น้ำหล่อเย็นหม้อน้ำนะฮะ ก็ รวมค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รวมๆแล้วตกๆก็ หกร้อยหกสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะครับ ใน สามพัน รอบนะ ไอ้สาม ไอ้ สามหมื่น กิโลนะครับ ทีนี้มาที่ สามหมื่นหกพัน นะครับ สามหมื่นหกพัน เนี่ย ของ ZX25R เป็นการเช็คใหญ่ แล้วก็ อ่า ตัว ซี บี นะครับ ก็เป็นการเช็ค จะเรียกว่าใหญ่ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะมากนะครับ แต่ก็เป็น เป็น เป็นรอบเช็คที่ถือว่าเหมือนกับรอบเช็ค รอบเช็คใหญ่นั่นแหละ เออ นะ ตัว สามหมื่น กิโลนะครับ C A ZX25R มีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกแล้วนะ เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับ แหวนรอง นะฮะ แหวนรองน้ำมันเครื่องนะครับ โอลิงฝาครอบนะครับ ลูกสูบนะ ปะเก็นฝาครอบลูกสูบ ปะเก็นหัวเทียน หัวเทียนกรองอากาศนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนน้ำหล่อเย็นด้วยนะครับ เบ็ดเสร็จทุกอย่างนะครับ รวมค่าช่างเนี่ย ค่าช่างรอบนี้เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ รวมภาษีต่างๆนานาแล้วนะฮะ ค่า อะไรก็ว่าไปนะครับ มีค่าตั้งวาล์วอะไรก็ว่าไปนะ อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนั่นเองนะครับ ใน กิโลที่ สามหมื่นหกพัน กิโลนะฮะ มาดูที่ Honda นะครับ เปลี่ยนไส้กรองอากาศนะฮะ สองร้อยสิบ บาท เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ สี่ร้อยสิบห้า บาท แล้วก็น้ำมันเบรกนะครับ สามร้อยสี่ บาทนะฮะ รวมค่าช่าง ค่าช่างก็ แปดร้อย นะครับ ตกรวมภาษีเบ็ดเสร็จอยู่ที่ สามพันห้าร้อยสามสิบห้า บาทนั่นเองนะครับ ถูกกว่านะฮะ ถือว่าถูกกว่านะครับ ทีนี้รอบ สี่หมื่นสองพัน นะครับ สี่หมื่นสองพัน ของทั้งสองรุ่นก็เป็นรอบเช็คเล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะครับ ตัว ZX25R ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยน แหวนรองถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะ สองอย่างนะครับ รวมค่าแรง สามร้อย ก็เป็น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ ส่วนฝั่ง Honda นะฮะ สี่หมื่นสองพัน กิโลนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไร มีการ มีแค่เช็ค เช็คแบบเหมือนกับเช็ครถเฉยๆนะครับ สามร้อย บาทนะฮะ รวมภาษีแล้วก็เป็น สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ แต่สังเกตดูนะครับว่าของ Honda เนี่ยเขาก็จะมีแบบ ตารางที่ถัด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 ไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตตรง กิโลที่ สอง ไอ้ เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลไหมนะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลเนี่ยเขาเป็นรอบที่เปลี่ยนอะไรหลายอย่างมากที่สุดแล้วนะครับ มีราคารวมๆอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท เท่านั้นนะฮะเท่านั้นนะครับ แต่ฝั่ง ZX ยี่สิบห้า อาร์ เนี่ยมันหมดแล้วมันสิ้นสุดอยู่แค่ สี่หมื่นสองพัน กิโลนะครับ แต่จริงๆแล้วมันจะมีมันก็มีไปเยอะกว่านั่นแหละ แต่มันอาจจะแบบว่าเหมือนเหมือนกับว่าสลับไปสลับมานะครับ พอพ้น สี่หมื่นสองพัน แล้วเป็น สี่หมื่นแปดพัน ใช่ไหม พอ สี่หมื่นแปดพัน ก็อาจจะเอา รอบ ยังไงอะรอบพวก สองหมื่นสี่พัน เนี่ยมาเช็คให้อะไรเงี้ยเหมือนสลับเหมือนเหมือนกับน่าจะทำแบบเดิมอะก็คือ พอ เช็คเล็กไปแล้วเช็คใหญ่อีกทีหนึ่งก็จะกลายเป็นเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างนะครับ ถ้าดูจากตารางเห็นไหมมันจะแบบเป็นแบบวักแบบเว้นไว้เว้นไว้นะครับ เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนใหญ่เปลี่ยนเล็กเปลี่ยนใหญ่เปลี่ยนเล็กเปลี่ยนใหญ่เปลี่ยนเล็กนะครับก็จะสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เนี่ยพูดถึงนะครับว่าทำไมเฮ้ยรถสองร้อยห้าสิบ ซีซี มันค่า maintenance มันแพงมากเลยนะครับ คือผมจะที่ผมมาทำคลิปอธิบายผมจะเตือนเพื่อนๆอย่างหนึ่งว่าการซื้อรถเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมีความพร้อมใน ไม่ใช่แค่ด้านการผ่อนรถนะครับ คือเพื่อนๆจะต้องมีความพร้อมในด้านการดูแลรักษาตัวรถให้เป็นอย่างดีด้วย อันนี้เนี่ยผมยังไม่พูดถึงเรื่องพวกค่าน้ำยาฉีดโซ่ ค่าเปลี่ยนโซ่ หรือค่าเปลี่ยนยางอะไรทั้งสิ้นนะครับ แน่นอนนะฮะ ถ้าเป็นพวกเรื่องโซ่เรื่องยางเนี่ย ตัว หกห้าศูนย์ จะแพงกว่านะครับ จะแพงกว่านะฮะ สอง สองห้าศูนย์ ไอ้ ZX ยี่สิบห้า อาร์ เนี่ยก็จะถูกกว่านะครับ แต่ว่าอันนี้พูดถึงเรื่องการ maintenance รวมๆกับแบบไปเข้าศูนย์อะไรอย่างนี้นะนะครับ ว่าเพื่อนๆเนี่ยควรจะเตรียมเงินไว้เท่าไหร่นะครับ ควรควรที่จะต้องคิดว่าเฮ้ยฉันจะออกรถรุ่นไหนดีนะครับ อันนี้คือจริงๆอ่ะสองรุ่นนี้มัน มันก็เทียบกันไม่ได้หรอก เพราะว่ารถมันคนละเกรด เกรดเออคนละ คนละคลาสกันนะครับ คนละคลาสกัน เพราะว่า หกร้อยห้าสิบ ซี ซี กับ สองร้อยห้าสิบ ซี ซี ต่างกันตั้ง สี่ร้อย ซี ซี นะครับ แต่ว่าวันนี้จะให้ดูเฉยว่าเฮ้ย ถ้า จะซื้อรถแบบเฮ้ย ได้ซื้อรถ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ซี ซี ไม่เยอะด้วยนะครับใบขับขี่ Big Bike ก็ไม่ต้องทำนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมาดูค่า maintenance เนี่ยจะรับไหวไหม หรือว่าคนที่แบบว่าอยากจะได้รถแบบ รถ Big Bike คันแรกอะ่ะ แต่อยากจะลองเล่นเล่นสี่สูบดูนะครับ จะไหวไหมกับค่าบำรุงรักษานะครับ จริงๆมันมีอีกหลายอย่างเลยนะนะ ยิ่งรถที่ใช้รอบเครื่องสูงนะครับ มันก็ต้องมีการบำรุงที่มากกว่ารถที่ใช้รอบเครื่องน้อยกว่านะครับ ถึงแม้ว่า หกห้าศูนย์ เนี่ยจะมี ซี ซี ที่เยอะกว่าก็จริง แต่ว่า อ่าด้วยความที่ว่าเขาเป็นรถที่คิดมาเพื่อให้แบบคนเนี่ยใช้งานได้ อ่าสะดวกสบายนะครับ เขาก็เลยแบบว่าเออไม่ต้องจุกจิกเรื่องความร้อน ไม่ต้องจุกจิกเรื่อง เครื่องยนต์หรืออะไรต่างๆนานานะครับ จริงๆมันจะต้องมีค่า อย่างอื่นที่มันมากกว่านี้ อย่างเช่นผ้าคลัตช์อะไรอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ล้วนๆนะครับ จริงๆมีมากกว่านี้ต้องก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมอีกนะครับ สำหรับใครที่ตัดสินใจจะซื้อ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ตอนนี้เนี่ย รถนะฮะมาลงที่โชว์รูมหลายๆที่แล้วนะครับแต่ผมเนี่ยลองติดต่อไปดูนะครับแบบเฮ้ยพี่แบบผมอยากแบบมันมีรถทดลองขี่หรือยังนะครับผมก็อยากจะแบบไปขี่แล้วเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีแค่รถที่ให้เฉพาะลูกค้านะครับหลายๆคันเนี่ยถูกจองไปแล้วนะครับแล้วก็ล็อตสองเนี่ยจะมาสิ้นเดือนกันยาเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนล็อตสามนะฮะอาจจะเด้งไปปีหน้าเลยนะครับก็ต้อง รอดูข่าวดีๆนะครับถ้าใครที่ชอบก็ไปจับจองกันได้ที่ศูนย์ kawasaki ใกล้บ้านท่านนะครับรถตอนนี้ น่าจะหมดแล้วนะครับล็อตหน้าก็พร้อมที่จะให้ท่านขี่กลับบ้านได้เลยนะครับถ้า เงินถึงเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวมีข้อมูลอัปเดตอะไรเกี่ยวกับตัวรถต่างๆนานาเดี๋ยวจะเอามาบอกเพื่อนๆให้ได้ฟังกันอีกสำหรับวันนี้ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดผมขออภัยจริงนะครับแล้วก็ขออภัยที่ไม่สามารถหาตารางของตัว หกห้าศูนย์ อาร์ ได้นะครับบางอย่างข้อมูลบางอย่างอาจจะมีคลาดเคลื่อนนะครับก็ขออภัยด้วยแล้วก็สามารถคอมเมนต์ข้อมูลต่างๆมาให้ผมได้นะครับแต่ก็ขอด้วยว่าคอมเมนต์ให้แบบเออแบบให้เกียรติคนอื่นบ้างหรือให้เกียรติอ่าคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับเวลาเขาอ่านเขาจะรู้สึกเออได้ข้อมูลนะครับไม่ใช่แบบเอออะไรก็จะไปพิมพ์ด่ากันอย่างเดียวนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผม Bikertalk นะฮะขอลาไปก่อนสวัสดีครับ